ประมาณนี้
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ช่วงค่ำครับทุ่มตรงนะครับที่อาคารรณภากาศนะครับโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรกษัตราธิราชนะครับแถวแถวสายไหมนะครับก็คือพื้นที่ของกองทัพอากาศนั่นแหละนะครับเมื่อวานนี้ครับเขามีงานเลี้ยงนะฮะเนื่องในวันกองทัพอากาศประจำปี
ครับผม อืม
2562 ครับนี่ฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับเดินทางไปพร้อมกับ นางนราพรจันทร์โอชาภริยาเนี่ยฮะนี่ฮะแล้วก็มีบรรดาตัวแทนเหล่าทัพนะฮะมี พลเอกชัยชาญช้างมงคลนะฮะมีพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสลินนะฮะผู้จัดการฐานอากาศให้การต้อนรับนะฮะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนคือพรมแดงใช่ไหมปกติเราจะเห็นนะแต่อันนี้เป็นรันเวย์ฟ้าไง
ครับผม อ่า
เป็นรันเวย์ของเครื่องบินนะฮะเนี่ยก็ชุดที่ใส่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดอะไรนะ
อ่า
ชุดสมุเดี๋ยวนะมันเขาเรียกชุดสโมสรหรือชุดอะไรสักอย่างเป็นชุดเป็นเครื่องแบบทหารเรือ
เป็น ชุดราตรีอ่ะหมายถึงว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
อ่ะ
ครับ
อ๋อไม่อ๋อชุดของบิ๊กตู่ก็ใส่ชุดทักซิโด้ครับแต่ว่า
ซิโดทักซิโดทักซิโด
ทักซิโด
ทาง ของฐาน
ถ้าเราเรียกง่ายๆคือชุดงานเลี้ยงกลางคืนนะ
ชุดงานเลี้ยงกลางคืนของฐานนะ
เลี้ยงกลางคืนนะส่วนใหญ่ใช่ไหมเลี้ยง
ใช่ใช่
ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าชุดสโมสรอะไรสักอย่าง
กลางคืนนะ นี่ฮะแล้วก็นี่ฮะบิ๊กตู่ก็ smart มากนะเดินมานะนี่ครับแล้วก็ผู้ร่วมงานแน่นอนครับครบถ้วนนะฮะพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกณัฐอินทรเจริญนะครับปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกพรพิพัฒน์เบญจศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอันนี้ผบ.ตร.ก็ไปด้วยนะฮะรวมถึงเรียกว่าอดีตผบ.ทอ.คนต่างก่อนๆก็มานะอุปทูตเอกอัครราชทูตต่างๆมาแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกนะฮะเมื่อวานไม่ได้ไปด้วยก็อย่างที่บอกฮะ
ครับ
อ่านเป็นพิษนะฮะ
อืม
นี่ภายในงานก็ คือมันเป็นงานเลี้ยงของทหารที่ระดับบิ๊กๆไปเนี่ยมันก็จะดูแบบขรึมขลังหน่อยนะคุณพีนะ
ไม่ผม
นี่ฮะ
เห็นแต่ละภาพผมรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่กองทัพไทยรู้สึกเข้มแข็งมากนะ
เหรอฮะ
อืมเข้มแข็ง
เนี่ยครับพลเอกประยุทธ์กล่าวสุนทรพจน์ก่อนดื่มอวยพรเนื่องในวันกองทัพอากาศตอนหนึ่งว่า ขอขอบคุณทุกคนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งพลทหารอากาศทุกคนนะตลอดเวลาร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งด้วยความวิริยะอุตสาหะทุ่มเทและเสียสละจนสามารถปฏิบัติภารกิจในทุกๆด้านได้อย่างลุล่วงได้ดีนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมนำ แนวทางพระราชทานจิตอาสาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาขับเคลื่อนภารกิจในด้านการช่วยเหลือประชาชนนะฮะแล้วก็ประสานการพัฒนากองทัพในด้านต่างๆเพื่อพัฒนาภารกิจกองทัพอากาศให้บรรลุเป้าหมายต่อไปนี่ฮะนี่ฮะในงานครับไฮไลท์ฮะนะฮะพลเอก
ครับผม
ประยุทธ์
ครับผม
ขึ้นร้องเพลงด้วยนะร้องเพลงที่ตัวเองแต่งด้วยนะ2 เพลงใช่
เหรอครับแต่งอีกแล้วเหรอฮะ
ที่แต่งไว้ก่อนหน้านี้ไง
อ๋อนึกว่าแต่งเพิ่ม
เขาแต่งไว้จะเป็นอัลบั้มแล้ว
อ๋อ
เพลงสะพานใช่ไหม
อ่า
2-3 เพลงได้นะแล้วก็เห็นบอกว่าในงานเนี่ย มีการขึ้นร้องเพลง เหมือนเซอร์ไพรส์ด้วยนะเป็นเพลงเซอร์ไพรส์ใช่ไหมฮะ
อื
ทหารอากาศขาดรัก
นี่ฮะ
ม
กับเป็นผู้ผบเหล่าทัพทั้งหมดขึ้นไปร้องทหารอากาศ
ล่ะ
ขาดรักจริง
แต่ผมชอบเพลงนี้นะ
ทัพบกทัพเรือ
เออนั่นแหละนั่น
เออ
ตำรวจอะไรใช่ไหมแล้วก็ให้บิ๊กตู่เขานั่งฟังอยู่ข้างล่าง
นั่นแหละนั่นแหละ อืม
ไม่แต่ผมชอบเพลงน้ำตาจ่าโทเวลาไปชอบร้องน้ำตาจ่าโท
นี่ เหรอโอ้อันนั้นเหมือนเมียมีชู้ก็ไม่ร้องหรอก
ครับผม
เออมันไม่น่าร้องนะ
มันไม่น่าร้องเขาต้องสถานการณ์ขัดรัก
ไม่ ไม่อันนี้ถูกแล้วแต่เวลาดูเพลงเกี่ยวกับทหารอากาศเนี่ยผมชอบเพลงนี้
เขาร้องไงนะน้ำร้องไงน้ำตาจะโทร้องไงนะ
ไม่เอาดีกว่า
หาฟังเอง
เดี๋ยวเสียบรรยากาศ
ไปหาฟังไปเองแล้วกันนะครับก็ดูแล้วก็เหมือนแหมชื่นมื่นนะ
ครับผม
แต่เขาไม่ร้องเพลงโปรดบิ๊กตู่อะ
แหม ฮะ
จริงๆตอนนี้บิ๊กตู่เขาชอบเพลงนี้มากเลย
เพลงอะไรเออเพลงอะไรคุณบี
เพลงอะไร
เพลงอะไรนะของฟอร์ดสบชัยอ่ะอ่า
หยุดตรงนี้ที่เธอเหรอ
อยู่ในนี้เหรอ
เออใช่แกแกแบบแกร้องบ่อยนะหลังๆนะ
เพลงนี้ผมก็ร้องได้โอ้โหแต่เสียงสูงนะคุณฟอร์ดเสียงสูงผมว่าพี่ตู่จะร้องจะเข้ากับเสียงแกเหรอ
เหรอ
แกเคยร้องอยู่บนเวทีตอนไปหาเสียงให้พลังประชารัฐอะ
ไม่
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าโอ้โหนี่เพลงนี้นี่ดึงกระชากใจเลยนะคะแนนมาเป็นกอบเป็นกำหรือเปล่า
เอาเหรอครับ
<laughs> บิ๊กตู่ชอบ